มีหลายคนถามหมอนะคะว่าแมะบอกโรคได้จริงหรอ คำว่าแมะเนี่ยหมายถึงว่าในทางแพทย์จีนเขาเรียกว่าไม้ ไม้นี่ก็คือชีพจรนั่นเอง การแมะก็คือการจับชีพจรค่ะ คือในอดีตนะคะเราอาจจะมีภาพเก่าๆกับคำคุ้นเคยที่ว่าหมอจีนแมะปุ๊บโอ้บอกโรคได้เลยว่าแบบคุณเป็นโรคนั่นนะ คุณเป็นโรคนี่นะ คุณเป็นโรคไตโรคหัวใจโรคอะไร บางครั้งอะค่ะ จริงๆแล้วการแมะอะค่ะไม่ได้หมายถึงว่าเราจะเป็นเครื่องสแกนเหมือนเครื่องเอ็กซเรย์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันคือการที่จะเป็นการ confirm ว่าในอาการที่ผู้ป่วยคนนี้มี มันคล้องกับชีพจรแบบเนี้ยซึ่งมันคือโรคอะไร หรือว่าเขามีภาวะใดที่ไม่สมดุลในร่างกาย เป็นการ confirm มากกว่าการที่จะฟันธง เนื่องจากว่าการบอกชีพจรในในแพทย์แผนจีนนะคะ เราไม่อยากให้มุมมองว่ามันเป็นในเรื่องของความงมงายหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันคือการที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่บอกว่าเป็นการสะสมความรู้ของหมอในอดีต มีการจดบันทึกมานะ ว่าในรูปแบบของการจับชีพจร มีการบันทึกไว้อยู่ ยี่สิบแปด ชีพจร ชีพจรแบบนี้สามารถบอกอะไรกับเราได้บ้างว่าภายในร่างกายของคนเนี้ยมีสภาวะแบบไหน ดังนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี้ยหมอจีนนะคะจะใช้การแมะแล้วก็ประสบการณ์ของคุณหมอเองในการที่จะดูว่าคนนี้เป็นโรคอะไร หรือมีภาวะอวัยวะใดที่ไม่สมดุล หรือมีภาวะใดที่จะเสี่ยงเป็นโรคใดในอนาคต เขาเรียกว่าการพยากรณ์โรค แต่ว่าไม่อยากให้ใช้คำว่าฟันธงแบบคุณต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน ไม่ใช่ การแมะเนี่ยก็คือจะใช้สามนิ้วนิ้วชี้นิ้วกลาง นิ้วนางสามนิ้วนะคะ และสองด้านคือมือทั้งสองด้านของคนไข้ ซึ่งทั้งสองด้านเนี่ยจะบ่งบอกในบันทึกในคัมภีร์โบราณเนี่ยเราจะมีการบ่งบอกว่าอวัยวะด้านนี้จะบ่งบอกอวัยวะใดบ้าง ด้านนี้บ่งบอกอวัยวะใดบ้าง ซึ่งจะทำให้คล้องกับการวินิจฉัยโรคต่อไป ที่จะทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าคนไข้นี้อาจจะมีสภาวะแบบนี้ ตัวอย่างเช่น คนไข้ที่มีภาวะไขมันสูง อันนี้ค่ะ หมอก็จะไม่ได้แบบว่า confirm ว่าคนไข้มีไขมันสูงนะ แต่ว่าคือเวลาจับชีพจรลักษณะของชีพจรอาจจะลื่น หรือว่ามีความหนักความแน่นความเหนียวความหนืด ซึ่งมันจะเป็นความรู้สึกของของแพทย์ผู้ตรวจ แล้วก็คล้องกับอาการที่คนไข้เข้ามา ดังนั้นเนี่ยอาจจะ ร่วมกับการที่จะตรวจกับแพทย์แผนปัจจุบันควบคู่กันไป หรือการจับชีพจรแล้วบ่งบอกว่ามีการหยุดเต้น จังหวะการหยุดเต้นของหัวใจ ซึ่งอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเจี๋ยใต้ไม้ในทางแพทย์แผนจีน หรือว่ามันจะมีจังหวะการหยุดเต้นที่ผิดปกติ ซึ่งอาจจะไปคล้องกับ โรคหัวใจ หรือว่าจะมีในลักษณะของชีพจรที่ประจำเดือนกำลังจะมา มันจะลื่นมากเป็นพิเศษ หรือว่าคนกำลังตั้งครรภ์ที่เขาบอกว่า แพทย์จีนจะสามารถบอกได้ว่าเป็นเพศหญิงหรือเป็นเพศชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแพทย์เองด้วยว่าเวลาที่เขาเจอโรคแบบนี้การเก็บประสบการณ์ในการรักษาการแมะแบบนี้ก็จะสามารถทำให้เขาเรียกพยากรณ์โรคได้ในบางส่วนและได้ได้การ confirm จากการรักษาอื่นร่วมหรือว่าการตรวจเลือดร่วมอย่างเงี้ยค่ะคือในบางคนนะคะบางครั้งเขาเรียกว่าภาวะไม่สมดุลหรือว่าการรักษาโรคก่อนเกิดโดยทั่วไปการรักษาโรคก่อนเกิดมักจะเป็นในในทางแพทย์แผนจีนคือตัวคนไข้มีอาการว่าฉันรู้สึกว่าฉันไม่สบายแต่ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นโรคอะไรไปตรวจสุขภาพปกติค่าเลือดปกติค่าตับปกติค่าไตปกติแต่ฉันไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นโรคที่แพทย์จีนจะสามารถที่จะแมะแล้วก็ดูลิ้นดูชีพจรร่วมกับการตรวจองค์ประกอบรวมต่างๆช่วยให้คนไข้เนี่ยจ่ายยาจีนหรือว่าการฝังเข็มก็แล้วแต่ทำให้คนไข้เนี่ยรักษาโรคก่อนเกิดเขาเรียกว่าโรคระหว่างกลางหรือโรคกึ่งกลางที่ยังไม่สามารถระบุเป็นชื่อโรคได้ว่าเป็นโรคอะไรและก็ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่แข็งแรงปกติดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะเห็นได้ว่าคนไข้เนี่ยจะเขารู้ตัวเองว่าเขาไม่ปกตินะถ้าแบบนี้ค่ะหาหมอจีนแล้วคุณจะรู้ได้ว่าหมอจีนเขาจะรู้ว่าคุณไม่สมดุล ค่ะ